ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสามเนาะ
ครับ
นั่นแหละหลวงพ่อทำทำแล้วมันมันออกตัวมันมันออกตัวเก่าแล้วมันไม่ถูกนะ
เป็นไรหรอกครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็คงจะได้ฟังเสียงหลวงพ่อคุยกับผมและก็คงจะเอ่อเพลาๆลง หรือว่าก็เอาไปเปรียบเทียบเฉยๆก็เป็นได้ครับ
อ๋อ เอาเอาเลยไหมท่านจะได้หน่อย
ครับผมครับนิมนต์เลยครับ
เอาชุดแรกก่อนก่อนเนาะ
ครับผม
วิ่งสี่กับเก้า
อ่าชุดแรกวิ่งสี่กับเก้า
มาจากคู่
จับคู่ครับ
สี่เก้า
สี่เก้า
เก้า
อะไรนะครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดสี่
แปดสี่
ก็สี่ห้า
แล้วก็สี่ห้า
สี่หก
สี่หก
สามเก้า
สามเก้า
เอาชุดนี้ เน้น ตัวเน้นสี่เก้ากับห้าเก้า
เน้นสี่เก้ากับห้าเก้านะครับ
แปดสี่คือคู่หนึ่ง
อ๋อ อันนี้คู่เน้น
คู่เน้น
เน้นสามคู่นะครับ
ใช่
ครับ
เอาอีกอีกชุดสองเนาะ
ครับผม
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
มาพันมาพันเปอร์เซ็นต์เลยชุดนี้เนาะ วิ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนี่มาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ อาจารย์คู่
จับคู่ครับ
ฮัลโหล
ครับผมจับคู่ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เฮ้ย สี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ด
ครับผมสี่เจ็ด
แล้วก็หกเจ็ด
แล้วก็หกเจ็ด
ใช่เอาตัวเน้นนะ
ครับผม
ตัวเน้น เจ็ดเก้า
เน้นเจ็ดเก้านะครับ
กับเจ็ดสอง
กับเจ็ดสอง
สาม
เจ็ดสาม
ห้าเจ็ด
เอา มีเจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เป็นห้าเจ็ดนะครับ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องยกออกก่อนเป็นห้าเจ็ด อ่า
ห้าเจ็ด
เป็นห้าเจ็ด
ใช่
ครับผม
ปกติแล้ว เอฟ ซี คนจะถูกถูกเยอะอยู่เนาะ
เออก็มีหลายท่านบอกว่าโอ้ยซื้อไม่ได้เลยมันมันมันเป็นตัวครึ่งตัวอั้นบอกงั้นแต่ แต่ แปดสามสามแปดนี่สงสัยถูกเยอะนะครับเพราะว่าเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะเลย อ่า อ่าถ้า ผมก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อก็โทรมาโดยตรงกับเฮงรุ่งเรืองเลย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
จะได้
เพราะ
จะได้ ให้การติดต่อได้นะครับ ที่จะติดต่อหาหลวงพ่อนะครับ
ถ้าถ้า เอฟ ซี บอกว่าถ้าจะทำบุญกับหลวงพ่อก็ให้โทร โทรหา โยมเองก็ได้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะประสานเป็นสื่อกลางให้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เอา อะไรลงไปไม่ได้นะครับในหน้ากระดาษ <laughs> เออ
ถ้าจะได้หมายเลขบัญชีหรือว่าอะไรเดี๋ยวค่อยโทรมาติดต่อกับหลวงพ่อใหม่อีกทีก็ได้เด้อ
ครับผมผมกล่าวว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นเบอร์โทรไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ได้ถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี บอกว่าถ้าจะได้เบอร์โทรหลวงพ่อหรือว่าจะได้มาอยากได้ทำบุญกับหลวงพ่ออะไรโทรมาติดต่อหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกหมายเลขบัญชีก็ได้
ครับผมครับ
อ่า หมายเลขเบอร์โทรของหลวงพ่อก็อยู่กับโยมไม่ใช่หรอ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนต่อท้ายลงมา
อยู่ไหม จับมือดู
แต่แต่แต่ไอ เอาเอางี้ก็ได้ครับ ให้ให้ เอฟ ซี โทรมาหาผม แล้วผมจะประสานไปหาหลวงพ่ออีกทีหนึ่งก็ได้เพราะว่าถ้า
อ๋อ
ถ้าให้ไปเลยถ้าเขียนลงไปเลยหลวงพ่อก็คงไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ อ่าจริงๆบางทีเป็นพันๆสายนะครับ
อืม เหมือนอาจารย์เนี่ยแล้วว่าสายไหมเลยว่า
ครับ เป็นพันๆสายนะครับบางที ก็จะเอ่อเป็น เป็นเรื่องที่ทำให้เดือดร้อนนะ <laughs> ครับเดี๋ยวยังไงผมประสานให้นะครับ
ใช่ใช่ ได้ลาบอก เอฟ ซี หน่อยว่าวันนี้ว่าหลวงพ่อมันเล่นมันทำยากทำชุดหนึ่งก็ได้ชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
หลวงพ่อก็เลยทำให้สองชุดเลยแล้ว ชอบชุดไหนก็เอาชุดนั้นแหละแต่ว่าหลวงพ่อมั่นใจชุดเจ็ดมากกว่าสี่
ชุดที่สองนี่ใช่ไหมครับ
อ่าครับครับชุดที่สองกับชุดเจ็ดเก้าเจ็ดสองนี่แหละ
อ๋อถ้าถ้าถ้าเห็นว่าพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอฟ ซี ก็คงจะมาชุดที่สองนี่แหละชุดเจ็ดนี่แหละ <laughs> เพราะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ชินตาแล้วบอกว่ามาพันเปอร์เซ็นต์ถ้าบอกว่ามาพันเปอร์เซ็นต์ต้องมานะ <laughs> ก็ ก็คงจะ รบกวน หลวงพ่อเพียงเท่านี้นะครับ
เออเอาเอาเอาสาธุสาธุ
ครับผมสาธุที่เป็นความหวังเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องของเรา ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับหลวงพ่อครับ
สาธุโยมสาธุเจริญพร
สาธุขอให้ตัวเลขแนวทางที่หลวงพ่อให้มาเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ให้เป็นโชคดี ของพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาหรือเข้ามา เป็น เอฟ ซี เก่าๆทุกท่าน จะได้มีเงินไปช่วยหลวงพ่อมีปัจจัยไปช่วยหลวงพ่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามเนาะหลวงพ่อเนาะ
สาธุให้ช่วยให้
สาธุ
เอฟ ซี โชคดีทุกคนให้มีเงินใช้ช่วงปีใหม่
สาธุสาธุ
เจริญพร
กราบนมัสการครับ แล้วก็เป็นเสียงของหลวงพ่อสังคมนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับเด้อเขียนอันนี้ขึ้นต้นจากน้อยก่อนนะครับเพราะว่าเป็นกติกานะครับ อ่าเพิ่นบ่มั่นใจนะครับ เพิ่นก็เลยให้มาสองชุดแต่ชุดที่เพิ่นมั่นใจนี่ มีชุดเดียวนะครับ อ่ามีตัวเด่นตัวเดียว นะครับ อ้าวมาตามนะครับงวดวันที่สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่หลวงพ่อสังคมนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตามคำขอพี่น้องขยันขยอถามหากันซะเหลือเกิน <laughs> อ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่างวดนี้หลวงพ่อบอกว่าไม่มั่นใจนะครับเลยทำให้สองชุดนะครับ อ่า อ่าชุดที่หนึ่งมี เด่นวิ่งเก้าเออเด่นวิ่งสี่กับเก้านะครับมีสี่เก้าห้าเก้าแปดสี่ สี่ห้าสี่หกและก็สามเก้านะครับอ่าท่านไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ชุดที่มั่นใจนะครับ คือชุดนี้นะครับ อ่าเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับมาพันเปอร์เซ็นต์บอกงั้นนะครับหลวงพ่อบอกว่างั้นมาพันเปอร์เซ็นต์นะครับโดย จับคู่ก็มีเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสาม สี่เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ โดยเน้นที่เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับเน้นสี่คู่นะครับ เน้นสี่คู่ อ่า รู้สึกว่า หลวงพ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับงวดนี้เพราะว่าหลวงพ่อก็บอกทำยากแต่ก็ยัง อ่า มั่นใจตัวนี้นะครับ มาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อนะครับจะไม่โชว์ให้นานนะครับเพราะว่าโชว์กันทั้งคลิป <laughs> อ่าหลวงพ่อสังคมนะครับในงวดนี้ นะครับ อ่าพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อ นะครับแคปหน้าจอเอาไว้ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีกับแนวทาง อของหลวงพ่อสังคมนะครับ เหมือนกับโชคดีมาทุกงวดนะครับก็ไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนชุดบนนี้นะครับลืมนะครับแอดมินก็ทำนี้ให้เลยนะครับอ่านี่คือคู่เด่นนะครับเด่นสี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็แปดสี่นะครับสี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็แปดสี่นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับที่แอดมินทำกรอบนี้ก็คือท่านมั่นใจนะครับว่ามาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าก็ขอให้โชคดีโชคหมาน ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยงวดวันที่สามสิบธันวาคม อ่าด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ โชคโชคมันหมานครับสวัสดีครับผม